สวัสดีครับพบกับผม Slot Jackpot Channel นะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บของ Joker Gaming นะครับ เกมที่ผมจะมาเล่นวันนี้คือ Yggdrasil นะครับผม วันนี้ผมไม่ได้มาซื้อ free spin นะครับผมจะมาปั่นธรรมดาเลยนะครับ ผมมีทุนอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม จะเริ่ม bet ที่6 บาทดีกว่ามั้ง โอเค โห ไม่ลงเลย <laughs> โอ้โห กระแทกปุ๊บ เข้าปั๊บ โอเค free spin เกมนี้เขาก็จะหมุนเรื่อยๆจนกว่าเราจะปั่นลง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหอกสีฟ้า อ่ะ มีไง ได้3มันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเรา ปั่นตัวนั้นลงมาอีกมันก็จะคูณเพิ่มไปอีก ยังไม่มีแตกดีๆเลย เพิ่งได้39บาท โอ้โห ได้อีก5อีกละ หมดพอดีอย่างงี้ คูณ5แล้วนะครับ อ่ะ ตัวผมเขียวไม่ได้เหรอ อีก3โอเค ออต้าวินนะครับผม 312 บาทเมื่อกี้ 5อีกอะ โอ้โห หมดเลยดิ <laughs> 388 บาท โอเค โอเคเลย ถือว่าไม่แย่ครับ ไป ยังไม่ได้ถึง500หอกทองนี่ออกมาดีนะ อ่ะ นั่นนะ กระแทกล่อ <laughs> ไม่มาเลยนะ เพิ่งลงไปจะลงอีกแล้วเหรอ <laughs> เอ้ย เงียบเลยครับผม อุ้ย 2 อันเลยนะ 8 บาทเลย ปรับปุ๊บ ได้ลุ้นปั๊บ ลุ้นอะไร ลุ้นแจ็คพอตเหรอ <laughs> ไม่ได้หรอกนะ โอ้โห สวยดีอย่างเงี้ย ฮึบ เฮ้ย โอ้โห กระแทกไม่ลงเลยนะ สงสัยต้องแบบกระแทกปุบปับแบบตอนแรกก็ได้ ไม่ให้ตั้งตัว กระแทกแบบไม่ให้ตั้งตัว เฮ้ย มาดิ ต้องกระแทกแบบปรับละ ดูดิ เออ โห ต้องเล่นแบบไม่ให้ตั้งตัวนะ เออรู้รอบนี้ได้เท่าไหร่ มาถึงก็ได้5เลย คูณเท่าไหร่ คูณ4ไปละ5ลงบ่อยไม่ดีนะ หมดเร็วเลย free spin 5มาอีกแล้ว ไม่น่าพูดเลย เอ้ย ไม่ได้เลย โอ้โห super win J กี่ตัวเด้อ J 5ตัว super win 70 บาทเลยนะ ตัวผู้หญิงนะ200แล้ว โอ้โห รอบนี้แบบ แย่จัดเนี่ยโห5มาอีกอะ เอ้ยเปิดพอ10คูณ12อะตัวสุดท้ายละ อย่าลงอีก นี่ไง แล้วก็ลงอีก จบละ เคได้300พอดีนะ เป็นนั่นแหละกำไร กำไร500พอดีเลย <laughs> โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม